ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีปัญหาทางเรื่องการได้ยินหูหนวกและคนพิการนั้นได้รับแล้วก็เข้าถึงข่าวสารอย่างถูกต้อง ครับต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายที่ให้ความสนใจตั้งแต่เรื่องศูนย์ ที ที อาร์ เอส นะครับศูนย์คนพิการทางด้านด้านหูหนวกนะครับในการที่จะเป็นล่ามแล้วก็ติดต่อกับหลายๆฝ่ายตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มพูดติดต่อนะครับกับการ <coughs> ครูสอนภาษามือคิดว่าจากนี้ไปครับแนวทางการที่จะมีล่ามภาษามือนะครับในทุกทุกครั้งที่กระทรวงพม.เราแถลงข่าวหรือการที่ผมจะมา ให้ข่าวตอนเช้าวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าประชุมครม.นั้นก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีปัญหาทางเรื่องการได้ยินหูหนวกและคนพิการนั้นได้รับแล้วก็เข้าถึงข่าวสารอย่างถูกต้องนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ